ห้าสี่สามสอง
ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บตอนนี้เราก็อยู่ที่
True Digital Park สนาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Track เป็น Sky Track ของ True Digital Park
วันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้ารุ่น Mizuno
Wave Inspire ยี่สิบ แล้วก็เป็นรองเท้ารีวิวคู่สุดท้ายของปีนี้ในช่อง Ari Running นะครับ
อ่า อันนี้คือเป็นรุ่นที่ ยี่สิบ ต่อจากที่พี่โบ๊ทรีวิวไป
ใช่ Inspire สิบเก้า ตัวที่แล้วเป็นรองเท้า support เท้าล้มเท้าแบนนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ปะ
ใช่ เป็นรองเท้าที่ยืดหยุ่นมากกว่าเดิม แล้วก็ support มากกว่าเดิมครับ ใน Generation Inspire เป็นรุ่นที่ ยี่สิบ ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี แล้วก็สีนี้เป็นสีพิเศษด้วยครับ
ในส่วนของ Upper นะครับ Upper จะเป็นผ้า Air Mesh นะครับ ที่มีความนุ่มแล้วก็ระบายอากาศได้ดี แล้วก็จะมีเพิ่มที่ดึงครับที่
ใส่ง่ายขึ้น
ลิ้นแล้วก็ส้นเท้า ในส่วนของ Midsole จะเป็น Mizuno Energy
ครับ
ที่ให้ความนุ่มเด้งและก็สะท้อนกับพลังงานเมื่อลงเท้า
ตรงนี้ มันทั้ง support แล้วก็ทั้งส่งด้วย
แล้วก็ที่อัปเดตมาจากรุ่นเดิมก็คือรุ่นเดิมอ่ะก็มีเหมือนกัน เขาเรียกว่า Mizuno Wave Plate ก็คือให้ความมั่นคง
อืม
ในการลงเท้ามากขึ้น Inspire สิบเก้าก็มีแต่ว่าจะน้อยกว่า
รุ่น ครับ
แล้วก็รุ่นนี้ทำมามั่นคงกว่า
เพิ่ม support มากขึ้น
ใช่ครับ ในส่วนของ
เอาโซครับ
Outsole Outsole ก็จะเป็นยางคาร์บอน เอ็กซ์ สิบ ให้ความทนทาน แล้วก็มีความหนึบมากขึ้น
ดูจากดอกยางแล้วรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะลึกขึ้นจากรุ่นที่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ รุ่นที่แล้ว Inspire สิบเก้า สามร้อย กรัมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ สามร้อย กรัมในไซส์ เก้า ยู เอส drop อยู่ที่ สิบสอง มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ Inspire สิบเก้า จะเป็นส้นเท้าจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า แล้วก็ปลายเท้าอยู่ที่
อืม
ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ
ครับ
Inspire ยี่สิบ ก็จะเป็นส้นเท้า สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ปลายเท้า ยี่สิบห้าจุดห้า
อ๋อ ก็คือว่ารุ่นนี้จะต่ำมากว่ารุ่นที่แล้วมิลหนึ่งแต่ว่า
มิลหนึ่ง ใช่ครับ
drop เท่ากัน
ใช่ drop เท่ากันใช่ครับ
สิบสองมิล
แล้วก็ราคาก็เท่าเดิมครับ สี่พันแปดร้อย บาท
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารองเท้าไปลอง feeling ดูว่าเท้าล้มเท้าแบนจะใส่แล้วรู้สึกยังไง feel ยังไง เพราะว่าผมเป็นคนเท้าแบนเนาะ
มาพี่หลังจากลองตัวนี้รู้สึกไงบ้างพี่
ก็จากที่ไปวิ่งมาเมื่อกี้ก็คือพี่วิ่งนะก็แรกๆอ่ะพี่จะวิ่งในความเร็วที่ช้าๆก่อนก็คือประมาณ
ครับ
pace หกเนาะ
อืม
แล้วก็พอวิ่งได้สักพักหนึ่งอ่ะพี่ลองกดความเร็วดูเพราะว่าด้วยความที่มันมีแผ่น Mizuno Wave Plate ใช่ปะ
ครับ
พี่อยากรู้ว่ามันจะช่วยทำให้เราเพิ่ม
อืม ทำความเร็วได้ไหม
ทำความเร็วได้ไหมใช่ใช่พี่ก็เลยแบบลองกดความเร็วดูปรากฏว่าไอ้ตรง
อ่า
midsole อ่ะข้างหน้ามันมีความนุ่มมากแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยหลังจากที่มันมีแผ่น
ครับ
Mizuno Wave Plate อ่ะมันจะไม่ได้นุ่มเท่าข้างหน้าแต่มันก็ไม่ได้กระด้างนะมันก็คืออยู่ใน
อืม
feel ที่แบบเวลาเราเราเดินหรือเราวิ่งอ่ะ
อ่า
ด้านหน้าเท้าของเราอ่ะอ่ามันก็แบบจะยุบแล้วก็มันมีความ
มันก็จะนุ่ม
support นะแบบ
ครับ
เท้าแบนเท้าอะไรรู้สึกว่าเราเหยียบไปได้เต็มเท้าเลยแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่วิ่งอ่ะวิ่งด้วยความเร็วที่อ่าพี่จะทำความเร็วสี่ครึ่งใช่ปะปรากฏว่ามันทำความเร็วแล้วพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยช่วยในเรื่องของการส่ง
อืม มัน อืม
แรงเราพี่ว่าไอ้ Mizuno Wave Plate เนี่ยมีไว้เพื่อความมั่นคงไม่ให้โฟมมันนุ่มยวบจนเกินไป
ช่วย อ๋อ อืมโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวมาดูสิ่งที่ชอบบ้าง มีอะไรบ้าง
สิ่งที่ชอบก็คือหน้าผ้ามีความระบายอากาศได้ดีแล้วก็ตอนใส่อ่ะ
ครับ อ่า
มันใส่ง่าย
ใส่อ่า ใส่ง่ายใช่ไหม
ก็ดึงที่ส้นดึงที่ลิ้นรองเท้าใส่ปลึบเลย
ลึบเลย ครับ
แล้วก็ที่ชอบเลยจริงๆก็คือตามรุ่นเลยมัน support เท้าแบนเท้าล้มพี่เป็นคนเท้าแบนพี่ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน
อืม
feel เหยียบได้เต็มเท้าเลยแบบเออตรงไหนก็นุ่มอ่ะตรงไหนก็สบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือ support อย่างที่เขาว่าเลย
ใช่ใช่ชอบตรงที่มันมีความ
ตัวนี้
support อ่ะแล้วก็ถามว่าสำหรับพี่นะถ้าคนเท้าไม่แบนอ่ะเท้าไม่ล้มอ่ะใส่ได้ไหมใส่ได้ครับเพราะว่าข้างในอ่ะมันมีความนุ่มมันเป็นรองเท้า
ครับ ใส่ได้ไหม
support มันไม่ได้แค่ว่าจะ
ครับ
support เราตรงที่แบบอ่ะคุณจะต้องเท้าแบนนะคุณจะต้องเท้าล้มนะเท้าประเภทไหนก็ใส่ได้เพราะว่ามันเป็น feel ที่แบบ
ครับ อืม
support เราสบายเท้าของเรา
ครับ สิ่งที่ไม่ชอบพี่มีอะไรบ้างในรุ่นนี้
อ่ะปัญหาของมันก็คือพี่ว่าน้ำหนักนะถ้าวิ่ง
ครับ
long run จะรู้สึกว่าพอกล้ามเนื้อเราล้าแล้วอะน้ำหนักมันจะเป็นปัญหากับเรา feel มันก็จะเหมือน Ultraboost Light
อืม
ที่น้ำหนักใกล้เคียงกันมากอ่ะถ้าเราเอาไปวิ่งอะแล้วพอกล้ามเนื้อเราล้าจะรู้สึกว่าน้ำหนักมันเป็นปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นห้ากรัมสิบกรัมน้ำหนักมันก็คือหนักอ่ะ
อืม ก็มีผลแหละ
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเอาเทียบอะรุ่นนี้กับ Ultraboost Light ใช่ปะ
ครับ
น้ำหนักมันจะไม่ได้ต่างกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือความนุ่ม
อืม
ความนุ่มนี่คือต่างกันมาก
ตัวไหนนุ่มกว่า
ตัวนี้นุ่มกว่า
อ๋อ
ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปอ่ะ midsole
ครับ
นะตรงปลายเท้าอ่ะมันนุ่มตรงนี้มันอาจจะกระด้างหน่อยแต่มันก็ยังไม่ได้แข็งเท่า
อืม
Ultraboost
ครับ
Ultraboost นี่ถือว่า พี่ว่าแข็งนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบกระด้างจน
อืม เป็นแนว firm firm
ใช่ใช่ใช่ ก็คือถ้าเทียบกับ Ultra Boost Light นะ
ครับ
ก็คือไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
รุ่นนี้ก็จะมีความนุ่มกว่า
อืม
มีความ support กว่า
ในที่น้ำหนักพอๆกันใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ใช่ ส่วน Ultra Boost Light มันก็จะมีความเอ่อความ
firm
firm ความกระด้างหน่อย
อืม มีอีกสักรุ่นไหมพี่ที่เอามาเทียบกับตัวนี้
อ่าถ้าอีกรุ่นหนึ่งอ่าที่พี่เพิ่งรีวิวไปก็คือตัว
ครับ
Ultra Forward Experience ตัวนั้นก็เป็นรองเท้า support เหมือนกันแต่ตัว
อืม
Ultra นี่คือไม่มีเพจอะไรเลย
ใช่ไหม ครับ
ก็คือจะเป็นแบบ
โฟมล้วนๆครับ
ไอตัวนี้มันก็จะมีเพจเข้ามาช่วยเพิ่มความมั่นคงหน่อย
อืม อืม ไอตัวนั้นก็ไม่ใช่ zero drop ด้วยใช่ไหม แต่มันมันช่วย
ใช่อันนั้นเหมือนแค่ drop แค่
อ่า
สี่ มิลเอง
ครับ
ไอตัวเนี้ย drop สิบสอง มิลมันทำให้เราแบบก้าวไปข้างหน้าได้
อืม ไหลมากขึ้น
อ่าใช่ใช่พี่อ่าวิ่งได้เรื่อยๆ
วิ่งได้เรื่อยๆเลย
วิ่งได้แบบ
เออ วิ่งสนุก
อ่ามันส่งเรากว่า
ครับ
ก็ที่เทียบไปก็จะเป็น Ultra Boost Light กับตัว Ultra Forward Experience ถ้าถามว่า สามรุ่นเนี้ยพี่ว่าเนี้ยโฟมอะนุ่มสุด
อืม
เหมาะกับการ Daily Trainer
ครับ เป็นแบบ easy อะไรประมาณนี้วิ่ง
ใช่วิ่ง easy วิ่งเอ่อ recovery jog เบาๆ
อืมเข้ายิมก็ได้วิ่ง่ใส่ออกกำลังได้หมด
ใช ใช่ใช่ใน pace ที่เบาๆนะอาจจะบอกก่อนว่าเมื่อกี้ลองวิ่ง
อืม
pace สี่ครึ่ง สี่สามศูนย์ มา
ครับ
ปรากฏว่าเราใช้แรงเราเยอะเกิน
ถ้าเรื่องของน้ำหนักอะพี่ตัวไหนเบาสุด
เรื่องของน้ำหนัก Ultra Forward Experience อะเบาสุด
อืมประมาณสองร้อยกลางๆครับ
แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ กรัมในไซส์ เก้า ยู เอส แล้วก็หนักสุดก็คือตัวนี้ สามร้อยกรัมก็แต่มันก็จะน้ำหนักพอๆกับไอตัว Ultra Boost Light มันก็ห่างกันแค่ไม่กี่กรัมอะนิดเดียว
อืม ครับ Ultraboost ครับ นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วในส่วนไซส์อะพี่ สามารถใส่ตรงไซส์หรือว่าต้องเพิ่มไซส์ไหมพี่
ใส่ตรงไซส์ได้เลยครับรุ่นนี้เพราะว่ามันทำหน้า
ครับ หน้ากว้าง
หน้ากว้างมาอยู่ แล้วก็ผ้ามันมีความยืดหยุ่นเนาะมันไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามัน
อืม
undersize เกินไป
ของพี่สาม
ใส่ตรงไซส์ได้เลยครับ
อี สี่ อี ก็ตรงไซส์
ใช่ใช่แต่ว่าแนะนำไปให้ไปลองที่ร้านดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ลอง feel ตอนใส่มันด้วยว่ามันจะใส่ตรงไซส์ไหมหรือว่าเราจะใส่เพิ่มไซส์หรือว่าลดไซส์
อืมครับ โดยรวมแล้วก็เป็นรองเท้า support เท้าล้มเท้าแบนที่วิ่ง
ใช่
easy ในวันสบายๆ Daily Trainer ได้นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท สามารถหาซื้อได้ที่ Ari Running Store dot com และ Ari Running ชั้น สาม Central World นะครับ แล้วก็รีวิวนี้เป็นรีวิวสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีคลิปอีกคลิป
เป็นคลิปสารลันของรวมรองเท้าแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ครับสามารถ
อืมครับ
ติดตามได้
ในช่อง Ari Running วันนี้ประมาณเท่านี้ครับกับ Mizuno Wave Inspire ยี่สิบ นะครับ สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ